สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นแบบ random นะคะสำหรับผู้ที่นะคะเข้ามาชมคลิปนี้หรือคลิปนี้มีแรงดึงดูดถึงคุณนะคะ แปลว่าข้อความข่าวสารนี้มีขึ้นเพื่อคุณนะคะ random นะคะ อ่านตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ วันนี้เราจะมาดูว่านะคะ คุณจะได้พบรักกับใครเร็วๆนี้นะคะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นนะ เรามาดูก่อนว่าพลังงานผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ การเชื่อมต่อพลังงานนะคะ ได้ความแม่นยำเป็นของคุณเองนะคะ โดยการกดไลค์กด Subscribe ไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เวลาที่มีคลิปดีๆนะคะ จะได้แจ้งเตือนจะได้เข้ามารับชมก่อนใครนะคะ ขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่า ภาพรวมของพวกคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ภาพรวมของพวกคุณเป็นอย่างไรบ้าง เก้าถ้วย The Fool สองเหรียญ อืม Page of Swords เอ่อ ในด้านของความรักนะ เหมือนมีใครนะคะ คนใหม่ๆ อืม คนใหม่ๆเข้ามาพูดคุยกับคุณนะคะ มีคนใหม่ๆเข้ามาพูดคุย การเริ่มต้นปฏิสัมพันธ์นะคะ กับใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ที่นะคะ เป็นความสัมพันธ์แรกๆเริ่มๆ อืม นะคะ คุยแบบยังไม่ได้ คอมมิตเมนต์ เป็นการเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นคุยนะคะ เริ่มต้นคุยใหม่ๆนะคะ มีพลังงานของ เอ่อ อาจจะนะ เป็นคนที่คุณเคยคุยแล้ว เป็นคนที่คุณเคยติดต่อสื่อสารมาก่อนแล้วเมื่อก่อนเนี้ยนะคะ ย้อนกลับมาพูดคุยทักทายกันอีกก็ได้นะคะ อืม มีการ เอ่อ ย้อนกลับ การคุยกันของ เอ่อ คนที่เคยคุยเดิมๆนะคะ เก่าๆอะไรแบบนี้นะคะ บางคนนะ สำหรับบางคนบางท่านนะคะ บางคนตอนนี้ก็รู้สึกเหมือนว่า เอ่อ มีการออกไปนอกสถานที่ มีการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ มีการดื่มกิน มีการไปร้านอาหารนะคะ อืม นะ หรือเป็นพลังงานของการอยากออกไปนอกสถานที่ หรือความรู้สึกว่าตอนนี้ อืม อยู่แต่ที่เดิม อยากออกไปเที่ยว อยากเดินทางออกไปท่องเที่ยวนะคะ เมื่อไรสถานการณ์ที่มันมีอิสระไปไหนก็ได้ ไม่ต้องโดนจำกัดขอบเขตพื้นที่นะคะ จะกลับมาสักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย มี มีอารมณ์ มีอารมณ์ขัดใจ มีอารมณ์ขัดข้องหมองใจเล็กน้อยนะคะ เอาละค่ะไพ่ใบตอบมานะ อืมนะคะหกอ่าแปดถ้วยนะ บางคนนะคะ คุยกับใครมาในระยะหนึ่งนานแล้ว แต่ไม่ได้ไม่ได้คอมมิตเมนต์นะคะ ไม่ได้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจน แล้วก็รู้สึกเหมือนว่า อืม ไม่อยากจะไปต่อ อืม นะคะ มีความรู้สึกว่าเราไม่อยากจะคุยกับคนนี้แหละ รู้สึกเหมือนว่าอยากเดินออกมาจากการที่เป็นคนคุยแค่นี้นะคะ เหมือนรู้สึกว่า ไม่ความสัมพันธ์ไม่คืบหน้าหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ ตัดสินใจเดินจากใครบางคนมา หรือตัดสินใจไม่คุยต่อไม่ไปต่อในความรักความสัมพันธ์ก็ได้เช่นกันนะคะ เอาละค่ะ มาดูเลยนะว่าคุณ อ่า คุณกำลังจะได้พบรักกับใครเร็วๆนี้นะ กรุณาฟังตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปนะคะ เผื่อบางข้อความมันอยู่ท้ายๆคลิปหรือกลางๆคลิปนะคะ ค่ะ คุณจะได้พบรักกับใครเร็วๆนี้ อ่า การพูดคุยปฏิสัมพันธ์นะคะ อ่า นะคะ ใครบางคนที่ อืม มีความรักนะคะ ในอดีตที่เจ็บปวดนะคะ ยังต้องการมีความรักความสัมพันธ์อยู่ อ่า เศรษฐีนีผู้มั่งคั่งมาแล้วนะคะ โสดสวยและรวยมากนะคะ อาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่มามองเห็นคุณค่าของคุณนะคะ เข้ามาพูดคุยติดต่อสื่อสารสามารถพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปได้ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่อืม เขาเรียกว่าอะไรอะ มีความมั่นคงทางหน้าที่การงานการเงินได้ อาจจะมีพลังงานของชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรนะคะ มามองเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณก็ได้นะคะ ขอดู energy ต่อไปเลยนะคะ คุณกำลังจะได้พบรักกับใครเร็วๆนี้ พลังงานชาวราศีเมษนะคะ เป็นคนที่เก่งๆนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ หรืออาจจะเป็นหัวหน้างานหน่วยงาน หรือเป็นคนที่มี passion มีไอเดียนะคะ อ๋อ เป็นคนที่มีพลังอำนาจ มี power ในตัวตนของตนเองนะคะ แล้วก็อาจจะเป็น คนที่ เอ่อ เป็นเจ้าของกิจการ มีโรงงานอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ อืม หรือทำธุรกิจเกี่ยวกับพวก เอ่อ เกี่ยวกับรถยนต์ เกี่ยวกับเดินทางต่างประเทศอะไรแบบนี้ก็ได้นะ หรือไม่ได้อยู่กับที่สไตล์นี้นะคะ หรือชาลิออต ชาวราศีเมษกับชาวราศีกรกฎนะคะ อืม คนคนนี้อาจจะมีพลังงานที่เขาเรียกว่าอะไรอะ เข้มแข็งมุ่งมั่นจริงจัง อ่า ตั้งใจชัดเจน เป็นคนที่ชาญฉลาด น่าจะเป็นระดับนะคะ เป็นคนที่มีระดับ โอ้ หน้าตาดีนะ มีราศีกุมขึ้นมาด้วยนะคะ พูดคุยติดต่อสื่อสาร อาจจะมีการพูดคุยติดต่อสื่อสาร หรือเขาคนนี้หรือเธอคนนี้จะเข้ามา อาจจะเกี่ยวข้องกับการพูดคุยติดต่อสื่อสารอย่างใดอย่างหนึ่ง มีการช่วยเหลือ น่าจะ น่าจะบางคนก็น่าจะนำพามาเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ชาวต่างชาติได้ หรือเกี่ยวข้องกับรถยนต์ หรือเกี่ยวข้องกับการเดินทาง อืม นะคะ รถยนต์ เหมือนว่าเราไปซื้อรถหรือเราไปซ่อมรถหรือเรารถเรามีปัญหาหรือเราเคลมประกันอะไรสไตล์เนี้ยคล้ายๆ energy นี้ก็ได้นะคะอาจจะนะคะได้พบกับเขาหรือเธอคนนั้นก็ได้แต่คนคนนี้หน้าตาดีรูปร่างหน้าตาดีด้วยนะคะ คุณกำลังจะได้พบรักกับใครนะคะ อืม ชาวราศีตุลนะคะ Justice นะอืมเพื่อนเก่าอืมเพื่อนเก่าทักทายกลับมาทางโซเชียล Facebook ออนไลน์นะคะเพื่อนเก่านะคะอืมเพื่อนเก่าติดต่อพูดคุยมาอืมมีการพูดคุยติดต่อสื่อสาร อืมเพื่อนเก่าคนเก่าๆนะคะคนเก่าๆนะอืมนะคะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยอาจจะขอโอกาสนะคะในการจีบคุณก็ได้นะคะเขาอาจจะแอบชอบหรืออะไรคุณอยู่แล้วนะคะมีพลังงานชาวราศีตุลนะ มาดูต่อของพวกคุณนะคะคุณจะได้พบรักกับใคร Knight of Cup นะ อืมคนคนนี้หน้ารูปร่างหน้าตาดีนะคะ เอ่อมีพลังงานชาวราศีพฤษภนะคะแล้วก็มีพลังงานของเจ็ดถ้วยอ่ะเก้าไม้เท้า เขาบอกว่าคนคนนี้นะจริงๆน่าจะมีการพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณแล้วอาจจะเป็นคนที่ในหน่วยงานเดียวกันมีเป็นคนที่ คุณรู้สึกเหมือนว่าเขาดูดีมีเสน่ห์นะประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงาน หรือพลังงานไพ่อาจจะสลับมาเป็นตัวคุณก็ได้นะคะแล้วเขาก็มองคุณอยู่คุณอาจจะไม่เปิดอืมเขาเรียกอะไรอะไม่เปิดโอกาสพูดเอ่อไม่เปิดโอกาสให้เขาเข้ามาในเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่เปิดโอกาสมากกว่าอืมนะคะคุณเหมือนไม่เปิดใจอ่ะเออไม่เปิดใจหรือไม่เปิดโอกาสให้เขาจีบคุณนะเขาอาจจะยังมองคุณอยู่อาจจะเป็นคนที่ในหน่วยงานเดียวกันมีพลังงานราศีพฤษภอาจจะเป็นตัวเขาก็ได้หรือตัวคุณก็ได้ที่รู้สึกเหมือนยังไงอ่ะ เขาอาจจะมีมุมมองที่ว่ามองคุณแล้วเป็นคนที่เอ่อ จิตใจดีแล้วก็เป็นคนดีอะไรสไตล์เนี้ยอืมนะคะ อาจจะชอบไหว้พระทำบุญอืมนะคะเป็นคนที่เคร่งศาสนาหรือเป็นคนที่เป็นคนที่ดูดีอะในสายตาเขาอะนะคะอืมนะ มันเหมือนความรู้สึกนี้คุณอาจจะไม่ต้องการ คือมุมมองที่คุณมองเขาคล้ายๆเหมือนว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์และและประสบความสำเร็จและดูเหมือนเจ้าชู้หรืออะไรสไตล์เนี้ยคุณก็เลยรู้สึกเหมือนว่าเอ้ยมีกำแพงก่อตัวขึ้นมากั้นไม่ให้เขาเข้ามาคุยกับคุณอย่างเงี้ยแล้วคุณก็รู้สึกเหมือนว่า อืมเขาคงจะมีใครหลายคนไหมเออเขาอาจจะจีบเล่นๆหรือเขาอาจจะมีใครหลายคน พลังงานของคุณเหมือน ตนเองชอบอยู่นิ่งๆนะคะเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยอยากคิดเกี่ยวกับเรื่องความรักอะไรหรอกอืมนะคะบางคนก็อาจจะชอบไหว้พระสวดมนต์ไปทำบุญปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นคล้ายๆแบบนั้นไป ไปนะคะทำให้เหมือนว่าเวลาที่ความรักเข้ามาหรือคนที่เมียงมองเข้ามาหาเราอย่างเงี้ยเรามีกำแพงขึ้นสูงมากเราใครคนอื่นไม่สามารถเข้ามาถึงในความสัมพันธ์กับเราได้อะอืมนะคะอืมมันจะเป็น เออมันจะเป็นสไตล์นั้นนะนะคะอืมนะเหมือนมีคนมาชอบคุณแต่คุณก็อาจจะยังเอ่อ ไม่ได้ไม่ได้สนใจหรืออะไรแบบนี้นะคะ energy นี้นะ The Death นะอ่ะนะคุณหมอ แฟนเก่าแฟนเก่าใครนะคะราศีพิจิก เขาบอกว่าใครบางคนความรักความสัมพันธ์ที่นิ่งเงียบไปแล้ว เอ่อความรักความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วแต่จริงๆมันเหมือนคุณคุณเดินออกมาแล้วนะคะก็ยังก็ยังรู้สึกเหมือนว่ามันเหมือน มันเหมือนมันมีแรงดึงดูดอะให้คุณและเขาอะต้องได้กลับไปอีกอะไรอย่างเงี้ยเออ The Moon กับเอ่อ The Death นะอืมนะคะจริงๆถ้าถามว่าจริงๆคุณ ไม่อยากเอาแล้วอยากจบสถานการณ์นี้ อืมเดินออกมา เบื่อแสดงว่าเหมือนมีปัญหากันมันมีความวุ่นวายในความสัมพันธ์แต่จริงๆมันมันเหมือนยังไม่ได้จบอืมนะคะในท้ายที่สุดสงสัยคุณกับเขาก็คงจะได้กลับไปคุยกันอีกนั่นแหละนะ The Moon ราศีมีนกับราศี เอ่อพิจิกนะคะความรักความสัมพันธ์นะมันเหมือนแบบไม่ได้คุยกันคบกันแบบเปิดเผยไม่ได้แต่งงานอาจจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งก็ได้แต่ความสัมพันธ์เออขออภัยหมายถึงว่าในอดีตอ่ะคนที่เคยจบไปแล้วเขาอาจจะแบบกลับเข้ามาง้อหรืออะไรแบบนี้อืมนะคะอืม ขอคุยอืม คือแบบว่ามันเหมือนมันมีอะไรที่เหมือนยังไม่ได้จบไม่สิ้นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมีการมางอนง้อหรือมีการมาขอโอกาสนะคะ มันยังไม่จบไม่สิ้นนะในความรักความสัมพันธ์มันเหมือนว่า คนเก่าคุณอะอืมที่เงียบที่หายไปที่รู้สึกคุณไม่อยากจะเอาแล้วแต่ใจหนึ่งก็อยากกลับไปเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนว่ายังก็ยังรักเขาอยู่อะรอเขามาง้อมันเหมือนแบบ ออกมาด้วยอีโก้ด้วยอารมณ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ก็แบบ ยังยังยังอยากให้เขามาอะไรเงี้ยยังมีความรู้สึกถึงเขาอยู่อะยังมีความรู้สึกเซนซิทีฟแต่ก็ยังรักเขาอยู่แหละง่ายๆแหละถ้าเขามาง้อก็คงจะได้กลับไปอยู่ในความสัมพันธ์อีกแหละเพราะว่า The Death อันเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบ เออเวลาคุยหรือคบกันเนี่ยปัญหามันอยู่ที่อารมณ์ feeling ของคุณหรือเขาอะไรเงี้ยยังไม่จบอ่ะเออเหมือนเหมือนเรื่องเล่าไม่ได้จบก็จะได้กลับมาคุยอีกอะไรประมาณเนี้ยอืมนะคะราศีพิจิกกับราศีมีนนะ มีแรงดึงดูดที่แบบอืมเป็นอย่างเงี้ยน่าจะหลายครั้งแล้วอะ energy ของใครไม่รู้นะคะดูดีๆนะอันนี้นะ ไม่ได้จบไม่ได้สิ้นอืม Queen of Swords นะอืม ใครคนใดคนหนึ่งที่อยากมาจริงจังอ่ามีเด็กเข้ามานะ เอ่อคุณผู้หญิงนะคะที่รู้สึกเหมือนว่ายังเก็บใครบางคนไว้ใครก็ไม่รู้อืมคนนี้ไม่รู้คนนี้ไปจากเรานานแล้วนะคะ คนคนนี้ไปจากเรานานแล้วแล้วเราก็รู้สึกเหมือนว่าถ้าใครเข้ามาไม่จริงจังฉันอ่ะเออ ไม่เอาหรอกไม่ชอบอืมนะคะแล้วก็ชอบเครียดคิดวิตกกังวลหรือคุณเป็นคนที่แบบว่าเออคิดเยอะอืมถ้าเข้ามาเล่นๆไม่เอาอย่างเงี้ยมีใครคนหนึ่งหรือคุณอ่ะก็ยังเก็บใครสักคนหนึ่งไว้นะแบบในความรู้สึกในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยแบบเราเคยเสียใจผิดหวังแต่ตอนนี้มันกำลังมีเด็กคนหนึ่งเข้ามาจะคุยกับคุณอืมนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับงานก็ได้มามองเห็นคุณค่าของคุณคุณ จะบอกว่าไงอะมันเหมือนแบบเราห่วงพื้นที่ส่วนตัวของเราด้วยหรืออาจจะคิดว่าเออฉัน คุณผู้หญิงอาจจะคิดว่าเออฉันมีในระดับนี้แล้วอ่ะเออถ้าเกิดมาคุยเล่นๆอ่ะไม่เอาเพราะบางทีคุณเป็นคนที่แบบคล้ายๆเหมือนค่อนข้างซีเรียสอืมนะซีเรียสในความสัมพันธ์หรืออะไรอย่างเงี้ย แบบมาปุ๊บก็อยากจริงจังชัดเจนหรือว่าแบบอยากให้มันแบบ ไม่ไม่เริ่มหนึ่งอ่ะอยากไปสิบเลยอะไรแบบเนี้ยมันไม่ได้เป็นสถานการณ์แบบนั้นคือมันเหมือนมีใครเข้ามาสักคนหนึ่งที่มีการ ขอโอกาสพูดคุยมากกว่านะคะอืมนะพูดคุยกับคุณอะไรอย่างเงี้ยมามองเห็นคุณค่า ในตัวตนของคุณก็ได้นะคะ ไพ่ต่อไปนะใครนะคุณจะได้พบรักกับใครนะใครจะมาต่อนะอ่ะหกเหรียญอ่ะสิบเหรียญเดี๋ยวนะ เอ่อน่าจะเป็นคนที่เดี๋ยวนะมีการให้อภัยตัดใจอ่ะ Eight of Swords อืมเดี๋ยวนะอันนี้มันจะเป็นในทำนองเหมือนว่ายังไม่ได้เชิงมีใครเข้ามาหรอกมันเหมือนว่าไพ่บอกว่า เอ่อให้อภัยกับใครบางคนที่มันเคยหายจากคุณไปอืมนะคะ คนที่ไม่ได้พูดคุยติดต่อสื่อสารคนที่เงียบจากคุณไปนะคะอืมเขาบอกว่า ให้อภัยจากความรู้สึกเก่าๆเดิมๆที่เรารู้สึกเหมือนว่าเรารักใครสักคนหนึ่งแล้วเราทุ่มเทความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นงานเงินความรักความสัมพันธ์ที่เราดูแลเทคแคร์เขาแล้วมันไม่ดีต่อใจแล้วตอนนี้คุณรู้สึกเหมือนว่า พยายามตัดใจออกจากคนคนนี้แล้วก็ไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารหรือพูดคุยนะเขาบอกว่าอืม มีการบล็อกพลังงานกันไปแล้วมีการเดินจากกันไปแล้วมีพลังงานของชาวราศีสิงห์นะคะเขาบอกว่ามี energy ของใครที่จะเข้ามาหาคุณคุณจะได้พบรักหรือเจอคนใหม่แสดงว่าพลังงานเมื่อกี้หมายถึงว่า ใครบางคนที่มันไม่ตกอ่ะ <laughs> เดี๋ยวขออภัยไม่ตอบโจทย์คุณนะคะนึกออกไหมอืมในความรักความสัมพันธ์เราเป็นคนต้องจ่าย อาจจะไม่ใช่จ่ายเงินก็ได้จ่ายทุกอย่างในความสัมพันธ์นะคุณคุณนึกออกไหมอืมทุ่มเท เหมือนเราแบบต้องให้เขาอ่ะเออเราไม่ได้รับอะไรตอบแทนคือเราไม่ได้รับการบริการที่ดีอย่างเงี้ยอืมเหมือนความรักอ่ะให้และได้รับมันต้องเท่าเทียมกันใช่ไหมคะแต่เราเนี่ยเป็นคนที่ต้องคอยบริการเขาทุกอย่างเลยอ่ะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่แต่เราอ่ะไม่ได้สุขใจเลยตอนนี้ไม่ได้มีการพูดคุยติดต่อสื่อสารเขาบอกว่าให้เดินออกมาให้อภัยกับสิ่งต่างๆที่เราได้เคยทำไปหรืออะไรเงี้ยแบบปล่อยทิ้งไปอืมนะคะเนี่ยมันเหมือนว่าเราพยายามไปเราก็เหนื่อยต่อสู้ไปเนี่ยมีพลังงานชาวราศีสิงห์นะเขาบอกว่าคุณจะได้พบรักหรือมีคนเข้ามาใหม่นะคะที่อาจจะเกี่ยวข้องกับงานเดอะซันเข้ามาแล้วมันเป็นพลังงานของเขาเรียกอะไรอะสิ่งต่างๆสิ่งไม่ดีเนี่ยวันเวลามันจะทำให้เราผ่านมันไปได้คุณต้องอดทนแล้วก็เข้มแข็งตรง energy นี้มันถึงจะมีใครคนใหม่เข้ามาที่รูปร่างหน้าตาดีทำให้เราเวลาคุยแล้วรู้สึกเหมือนว่า มีความสุขขึ้นสดชื่นสดใสไม่ต้องอดทนเหมือนเดิมอะอะไรที่มันอดทนนั้นมันไม่ใช่นะคะความรักมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะอืม ต่อมานะอืมคุณจะได้พบรักกับใครอีกเร็วๆนี้ อ่า ใครเป็นคนเด็ก อ่า เพื่อนเก่า อ่า เพื่อนเก่าติดต่อมาทางโซเชียลออนไลน์ คนคนนี้น่าจะไม่ใช่ น่าจะไม่ใช่แฟน เออ น่าจะไม่ใช่แฟนเก่านะ หมอคิดว่าเป็นราศีมังกร แล้วก็คิดว่าเพื่อนเก่ามากกว่า เพื่อนสมัยอดีตอะ สมัยทำงานก็ได้หรือสมัยเรียนหนังสือก็ได้ ไม่ได้เป็นแฟนนะ เป็นเพื่อน อืม นะคะ เป็นเพื่อนนะ แต่มีโอกาสที่จะเข้ามาขอความรักความสัมพันธ์นะนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าพูดคุยติดต่อสื่อสารทางโซเชียลออนไลน์เฉยๆก็ เอ่อ อาจจะแบบว่า อืม เขาเรียกว่ายังไงอะ มีการพูดคุยอะไรในทำนองนี้ได้ แต่ถ้าเกิดว่ามีการนัดพบเจอกันระวังการมีความสัมพันธ์ที่รวดเร็วเกินไปนะคะ ถ้าเรายังไม่พร้อมนะคะ ก็ป้องกันก่อนนะคะ เอาละนะ มาดูต่อ คุณจะได้พบรักกับใครอีกนะคะ พวกคุณนะ อืม ความเปลี่ยนแปลงความสมดุลราศี เอ่อ ธนูนะคะ ที่ผ่านมาความรักความสัมพันธ์มันไม่ได้ตอบโจทย์คุณนะคะ รู้สึกเหมือนว่าเหงาโดดเดี่ยวเดียวดาย มีแฟนเหมือนไม่มี ตอบ ไม่ได้ตอบโจทย์เลยนะคะ ทั้งความรู้สึกทั้งเงินทอง ไม่ได้ดูแล ไม่ได้ take care ไม่ได้ support เขาบอกคุณปรับสมดุลนะคะ พลังงานนะคะ แล้วก็อาจจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องกับทางงานนะคะ ทางงานทางเงิน อาจจะเป็นลูกค้าคู่ค้านะ อยู่ไกลนะต่างจังหวัดต่างประเทศก็ได้นะคะ อืม นะคะ ความเปลี่ยนแปลงนี้กำลังจะเกิดขึ้น หมายถึงว่าในอดีตคุณไม่เคยได้ แต่อันนี้คุณจะได้ ได้ในที่นี้อาจจะหมายถึงว่าพูดคุยดีขึ้น เขามองเห็นคุณค่าของตัวคุณ ไม่ ไม่ต้องรู้สึกเหงาหรือโดดเดี่ยวเดียวดายอย่างเงี้ย มันเป็นเหมือนแบบพลังงานที่ อืม ไม่ได้เติมเต็มอ่ะ มันหมดไปนะคะ สามเหรียญนะ เปลี่ยนแปลงไปในทำนองที่ดีขึ้น อืม นะ มีคนเข้ามา มีคนเข้ามาคุยนะคะชาวราศีธนูนะคะ พลังงานต่อมานะ ใครจะเข้ามาอีก คุณจะได้พบรักกับใคร เออ อืม ห้าไม้เท้า อ่ะ Lover นะ ราศีมิถุน การเริ่มต้น เออ เดี๋ยวนะ การเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวนะ อ่า อืม ความรักความสัมพันธ์ที่คุณเหมือนเพิ่งพูดคุยนะคะ แต่อันนี้มันเหมือนมันมีความวุ่นวายในนี้ ไม่รู้ว่าเป็นความรักตัวเลือกหรือทางเลือกหรือเปล่า ใครบางคนอาจจะเข้ามาพูดคุยกับคุณ เอ่อ พูดคุยกับคุณ แต่มันเหมือน เดี๋ยวนะ ไม่สามารถ อืม ไม่สามารถบอก ไม่สามารถบอกให้คนอื่นรู้ อาจจะเกี่ยวข้องกับงานก็ได้ไหม เดี๋ยวนะ น่าจะเป็นความรักต้องห้ามมากกว่านะ เดี๋ยวนะ หมอขอพูดแบบนี้ดีกว่า คือคุณมีแฟนอยู่แล้ว เขาอาจจะมีแฟนแล้วเหมือนกัน คุณก็มีแล้ว คนที่อยู่ในหน่วยงานเดียวกันกับคุณ อืม ทีมงานหน่วยงานอะแผนกก็ได้บริษัทก็ได้อะไรสไตล์เนี้ยนะคะ มีการพูดคุยติดต่อสื่อสารเสร็จแล้วมันเหมือนมีความรู้สึกว่า เอ้ย เขาชอบเราหรือเปล่าวะ หรือเราก็ชอบเขาอะไรสไตล์เนี้ยนะคะ แต่ความสัมพันธ์เนี้ยหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเพื่อนร่วมงานรู้หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือแฟนเรารู้หรือแฟนเขารู้อะ คือเหมือนคือเหมือนมีการคุยมีการแอลกันนั่นแหละ แต่แป๊บเดียวมันก็จบไปนะบอกเลย อืม ถ้าใครเจอสถานการณ์ energy นี้คือความสัมพันธ์จบเร็วนะ เพราะ Tower มารอแล้วอะนะคะ ไม่ได้ไม่ fix แล้วกันนะว่าคุณเอ่อ มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งไหมหรือไม่ซึ้งอะไรก็แล้วแต่อยู่ที่ขึ้นอยู่กับคุณนะคะ Tower มาคือความสัมพันธ์ไปไม่ได้นะอ่ะสามดาบมารอมีความเศร้าเสียใจ ใครบางคนที่เคยผิดหวังเสียใจเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์เจอรักสามเศร้านะ ตอนนี้น่าจะเป็นความสัมพันธ์ อืม เดี๋ยวนะกำลังรอคอยความรักความสัมพันธ์นะนะคะ อาจจะมีใครเข้ามาหาคุณนะ อาจจะเป็นทางโซเชียลออนไลน์มากกว่านะคะ เห็นประมาณนี้นะ ใครที่กำลังรอคอยความรักอยู่นะ อืม มีใครสักคนหนึ่งที่จะทักทายคุณมาหรือติดต่อสื่อสารมา อาจจะเป็นคน อาจจะเป็นคนที่ใหม่ๆก็ได้นะคะ ทางโซเชียลออนไลน์นะคะ แต่ตัวคุณบางทีก็อาจจะรู้สึกเหมือนว่าเคยเสียใจผิดหวัง ไม่อยากจะคุยกับใคร มีความลังเลใจ อืม อาจจะแอบรอคนเก่าอยู่ด้วยนิดๆนะคะ ว่าเอ๊ะเมื่อไรคนเก่าจะติดต่อสื่อสารมา ทั้งๆที่ก็รู้ว่ามันมีความเสียใจ ถ้ามีคนใหม่มาคุยก็ลังเลใจเหมือนเดิมแหละ เออ มีคนเข้ามาคุยนะ อืม ทางโซเชียลออนไลน์หรืออะไรประมาณนี้ ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาอยู่เป็นครอบครัวแล้ว มันมีความทุกข์ อืม นะ หาทางออกไม่เจอ คุณบอกว่าคุณหาทางออกไม่เจอสองถ้วย โอ้ นะ ไพ่ความรักนะคะ อืม เดี๋ยวนะ เอ่อ คนที่มีครอบครัว คนที่แต่งงาน คนที่มีแฟนแล้ว แล้วก็มันรู้สึก ไม่ ไม่อยากอยู่กับคนนี้อ่ะ เออ ไม่อยากอยู่กับคนนี้แล้ว ฉันจะหาทางออกอย่างไร มันเป็นครอบครัวไปแล้วแหละนะคะ ทีนี้คุณคิดว่า เออ ฉันต้องการคุยกับใครสักคนหนึ่ง อืม นะคะ ที่เป็นแบบคนที่ดี เทคแคร์ดูแลเอาใจใส่ ไม่ให้เครียด รู้ รู้สึกวิตกกังวล คือ มันเหมือน energy พลังงาน อยู่ด้วยกันอาจจะเพราะมันเป็น เออ เขาเรียกอะไรอะ อยู่ด้วยกันเพื่อ เพื่ออะไร เพื่อสังคมที่มองเข้ามา เพื่อลูกก็ได้ เออ อะไรเงี้ยนะคะ หรือเพื่อมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เคยทำร่วมกันแล้ว แต่มันไม่ได้มีความสุขตรงเนี้ย คุณอยากจะคุยกับใครสักคนหนึ่งอะไรเงี้ย เพื่อ เพื่อตามหารักแท้คนใหม่ก็ได้ที่มันแบบว่า ให้ดีกว่านี้อ่ะ เออ ให้แบบว่า เออ ดูแลเอาใจใส่ มีความสวีท ไม่ใช่ว่าแทงข้างหลังเจ็บปวด อะไรก็เหมือนไม่มีความสุขเลยอ่ะ ที่คุณกำลังเจออยู่ คุณกำลังอยากจะออกจากตรงนี้ไป ไปพบรักแท้ไปเจอคู่แท้นะคะ เหมือนเหมือนว่ามีพลังงานของเอ่อ เหมือนคุณคุยกับใครบางคนเนี่ยนะคะอืมเหมือนคุยคุณเคยคุยกับใครบางคนแล้ว ทีนี้มันเป็น energy ที่เหมือนว่าเขาคนนี้หยุดหยุดไม่ติดต่อสื่อสารอืมไม่ได้ติดต่อสื่อสารมา มันเป็นคล้ายๆแบบนี้นะอ่าใช่มีความเงียบอืม มีความเงียบ The Hermit ราศี กันนะคะ คล้ายๆเหมือนว่า คุณอาจจะไม่ได้ยุ่งกับแฟนแล้วแต่ยังอยู่ด้วยกันไม่ว่าชายหรือหญิงหรืออะไรอย่างเงี้ย energy ไพ่มันขึ้นอย่างเงี้ยเหมือนว่าคุณเนี่ยคุยกับคนนี้แล้วอาจจะอายุน้อยกว่าก็ได้หรือต่างชาติต่างศาสนาภาษาวัฒนธรรม ศาสนาไม่เหมือนกันนะเออประเพณีดั้งเดิมเขาไม่เหมือนกันแต่คนนี้เหมือนว่ามันเคยเงียบจากคุณไปนะคะ คุณอาจจะกำลังรอคอยความรักอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้อาจจะเป็นการพบรักของคุณก็ได้นะคะมีพลังงานความรักเข้ามาอืมนะคะมันเหมือนว่าคนนี้พูดจาดีนะจิตเอ่อเขาเรียกยังไงแต่เขาอาจจะมีพื้นที่หรือโลกส่วนตัวสูงบางทีเขาทำอะไรอย่างอื่นเขาก็จะไม่ได้ติดต่อสื่อสารมาก็ได้มันอาจจะเป็นเหมือนจะพูดยังไงอะความรักหรือความรู้สึกที่ อืมที่คุณที่คุณเจอเออมันเป็นความรู้สึกที่คุณพบรักไม่ใช่หมอจะบอกว่าเอ้ยคุณเคยมีครอบครัวแล้วแล้วทำไมต้องมาแนะนำว่าคุณพบรักอันนี้คือเราอ่านตามไพ่ว่า คุณอะไม่ได้ต้องการจะอยู่ตรงนั้นแล้วแต่คุณอยากจะหาความรักใหม่และคุณก็กำลังจะเจอหรืออะไรพบอย่างเงี้ย แต่ตรงนี้มันเป็นการดูภาพรวมไม่ได้บอกให้คุณเลิกกับคนนี้แล้วไปเอาคนใหม่ที่ดีหมอไม่ได้พูดแบบนั้นนะคะอืมอันนี้ใช้สติแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคือเหมือนว่า คุณคุยกับคนนี้แล้วมันเป็นสถานการณ์อย่างนี้นะคะอืมนะคะโอเคต่อมานะ สี่ไม้เท้าอ่ะ อืม อ่ะ ก็บอกว่าเอ่อ ความรักความสัมพันธ์นะความรักความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกเหมือนว่า อืมเนี่ยความรักความสัมพันธ์ที่มันเหมือนว่า ใครบางคน ที่นะเรา เอ่อ จะเจอนะต้องคอยระวังดีๆนะหมายถึงว่าคนคนนี้นะคะ จะเข้ามาหาคุณแบบรวดเร็วอะน่าจะผ่านทางเพื่อนหรือการเฉลิมฉลองอะไรแบบนี้นะคะเพื่อนในที่นี้หมายถึง Facebook ได้นะคะเพื่อนทาง Facebook หรือเพื่อนเราหรือเพื่อนของลูกค้าหรืออะไรสไตล์นี้ได้เข้ามาหาเราอย่างรวดเร็ว นะมันอาจจะรู้สึก ดูดีดูมีความสุขนะแต่ มีแต่นะคะ แต่ระวังว่าเขาหรือเธอคนนี้นะคะ มันเหมือน ใจเราชอบเขาด้วยดิใจเราก็มีความสุขอ่ะเออ อืมมันเหมือนว่าเขาคุยดีนะเข้ามาหาเราด้วยความรวดเร็วก็ดูดีๆนะคะเพราะว่า ตัวคุณเองมีคนของคุณไหมถ้าคุณไม่มีต้องระวังว่าเขามีหรือเปล่านะคะมันเป็น energy ที่เข้ามาเร็วนะคะทำให้เราอาจตกอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์รองนะอืมนะคะดูดีๆด้วยนะคะ เดี๋ยวหมอขอเติมอีกใบหนึ่งให้อันนี้นะอ่ะ Empress อ่ะโอเค อันนี้คือน่าจะ คำว่าพบรักนี่เราไม่ได้บอกว่าไปพบกับคนโสดหรือไม่โสดหรืออะไรเพราะเราไม่ได้ดูลึกขนาดนั้นนะคะเนี่ยนะคะไพ่ confirm ว่า Empress ที่เปิดจากสำรับอื่นหมอขอแค่ใบเดียวเพราะมันขาดห้าใบอ่ะ Empress แสดงว่าคนคนนี้มีภรรยาแล้วนะมีมีเมียมีผัวอะไรของเขาอยู่แล้วแหละถ้าตัวนะนะคะอ่าต้องระวังนะคะอืมระวังเราอยู่จะตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรองหรือเป็นซ้อนหรืออะไรอย่างนี้และเราออกมาจากความสัมพันธ์นั้นไม่ได้นะคะอืมคืออันเนี้ยเป็นไพ่ที่เตือนหรือขึ้นมานะคะถ้าใครเจอสถานการณ์นี้หรือรู้สึกว่าเอ้ยมันเร็วเกินไปหรือมันดีเกินไปเว้ยอะไรเงี้ย ก็อยากเอาคำตอบเป็นของคุณเองก็ดูดวงส่วนตัวแบบพูดคุยกับหมอแจนได้แอดไลน์ ไอ ดี มาขอคนที่พร้อมโอนห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ คุยได้สามสิบนาทีโอนเงินวันนี้ได้ดูอีกวันหนึ่งหรือรอไม่เกินสองวันนะคะ Energy ประมาณนี้นะคะเราจะอ่านตามพลังงานหน้าไพ่การตัดสินใจของคุณเองเวลาที่เราดูดวงส่วนตัวแล้วขึ้นอยู่กับนะขึ้นอยู่กับคุณตัดสินใจเองนะคะไม่ได้ขึ้นอยู่กับการอ่านไพ่ของหมอแจนเราแค่อ่านไพ่เราไม่ได้ตัดสินใจชีวิตให้ใครทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าชีวิตจิตวิญญาณมันเป็นของคุณเองคุณต้องเลือกคำตอบหรือทำการกระทำของคุณเองนะคะ ท่านใดที่สนใจอยากจะจัดเลขมงคล การงานการเงินความรักนะเงินมันจะมีเยอะขึ้นมีหนทางรู้ทางที่จะทำงานหาเงินได้ไม่เกี่ยวกับเศรษฐกิจหรืออะไรบางคนได้เลขมงคลไปแล้วก็ย้อนกลับมาดูดวงกับหมอบางคนไม่เคยมีเงินล้านจัดไปไม่ถึงปีก็มีงานหาเงินเป็นล้านบางคนก็ เทรดหุ้นลงทุนนู่นนี่นั่นอะไรมีปีนั้นได้ถึงสิบล้านนะคะอันนี้คือเรื่องจริงนะคะเลขมงคลนะคะไม่ใช่เบอร์โทรมือถือไม่ได้ไม่ใช่โทรศัพท์ไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์นะคะห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะถูกและดีนะคะบอกเลยอันนี้นะคะอยากให้ได้ใช้ แล้วก็ท่านที่สมัครสมาชิกหมอแจนกลับขอบพระคุณมากๆนะคะสมาชิกหกสิบห้าบาทนะคะแล้วก็ถ้าใคร มันมีวิดีโอทำไว้นะคะสำหรับแปลไพ่ความหมายของไพ่นะคะ เก้าร้อยบาทนะคะเลื่อนไปที่สมัครสมาชิกแล้วก็กดไปที่อ่านไพ่ตรงจริตเก้าร้อยบาทก็จะตัดวงเงินของคุณไปแล้วก็ได้ดูวิดีโอนั้นเป็นการสอนการอ่านไพ่แต่อันนี้ไม่ใช่เบื้องต้นนะคะเป็นการอ่านแบบว่าขั้น advance อ่านและแปลได้เลยนะการกระทบไพ่การอ่านแบบ Celtic Cross การอ่านแบบรู้ใจคนที่มาดูดวงโดยไม่ต้องเล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืมนะคะโอเคนะคะ เอ่อขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้มีความสุขพบเจอคนที่ดีนะคะ ท่านใดสนใจการบริการ channel ของหมอแจน รบกวนอ่านรายละเอียดใต้ description นะคะ ให้ครบถ้วนอ่านรายละเอียดให้เข้าใจก่อน ก่อนที่จะแอดไลน์ ไอ ดี มา แล้วก็คิดว่าเราเนี่ย พร้อมโอนเงินแล้วเราถึงแอดไลน์มานะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ <coughs> กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เอาล่ะวันนี้ไปก่อน ขอให้มีความสุขสมหวังในสิ่งที่ดีงามนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ